ตอนนี้เมนูโปรดของผมครับ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ย
ยังทานได้อยู่ไหม
ราคาเดิมแต่ว่าน้อยชิ้นลงครับ <laughs> ราคายังคงสูงนะครับสำหรับเนื้อหมูตอนนี้ก็ลุ้นกันเนื้อไก่ไก่นี่ยิ่งช่วงตรุษจีนก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นนะครับแต่ทางนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับยืนยันครับจะตรึงราคาไก่สดช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย
ค่ะ
ไว้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเฝ้าระวังโรคในสัตว์ปีกหลังจีนเนี่ยยังคงเจอไข้หวัดนกในคน ดร.ฉวีวรรณ คำภาท่านนี้นะครับนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็บอกว่าหลังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งตรึงราคาไก่สดหน้าฟาร์มโดยทางผู้ประกอบการก็ยืนยันทำตามมติในที่ประชุมนะครับเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคในท้องตลาดเนี่ยได้ราคาไก่ที่ถูกลง แต่หลังจากตรุษจีนผ่านไปแล้วอาจจะต้องกลับมาประชุมมาหารือกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกษตรกรรายย่อย อยู่ไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของต้นทุนการผลิตครับเพราะอย่างเช่นอาหารสัตว์ซึ่งเกษตรกรที่ซื้อมาราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นนะครับแล้วก็พันธุ์สัตว์ก็มีราคาที่สูงขึ้น
ค่ะ
เกษตรกรเหล่านั้นเนี่ยอาจจะรับไม่ไหวนะครับเพราะว่ารายย่อยที่ผลิตเพื่อการขายภายในประเทศก็มากอยู่แล้วนะครับก็ขอความเห็นใจให้กับผู้ผลิตรายย่อยด้วยครับ ส่วนเรื่องไข้หวัดนกประเทศไทยก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าไม่ใช่ จะเป็นช่วงของฤดูฝนหรือหน้าร้อนเราเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยเรียกว่าไม่ให้พลาดได้ทุกๆ ครั้งที่เกษตรกรเนี่ยเลี้ยงไก่ ทีนี้เวลาจะจับไก่ก็มีการฆ่าเชื้อกันอย่างดีนะครับเพื่อที่จะหาเรื่องของไข้หวัดนกให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นค่อยส่งไปที่กรมกรมเองก็ต้องส่งสัตวแพทย์มาคอยควบคุมดูแลด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ประชาชนผู้บริโภคไก่สบายใจได้นะครับเพราะประสบการณ์ที่เคยผ่านมาสมัยที่เกิดการระบาดหนักๆเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยทุกคนก็ยังจำได้ไม่ลืมนะครับความเสียหายครั้งนั้นเนี่ยมีมากนะครับ ประกอบกับขณะนี้เนี่ยเมืองไทยก็มีทั้งโรคของหมูมีทั้งโรคของไวรัสโควิด -19 ก็ทำให้เกษตรกร ผู้ประกอบการเนี่ยต้องระมัดระวังเฝ้าระวังมากขึ้นนะครับรวมทั้งมีมาตรการระบบ Biosecurity ของผู้เลี้ยงและก็ด้าน Food Safety ด้าน หลายๆด้านด้วยกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเอามาประกอบเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้น ที่อื่นเนี่ย ของประเทศไทยเราเนี่ยมีความระมัดระวังมากกว่าที่อื่นนะครับแล้วก็จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกเพราะเนื่องจากว่าทางกรมปศุสัตว์เนี่ยเข้มงวดมากนะครับเรื่องนี้นะฮะ ก็ขนาดไก่จับไก่เข้าโรงงานก็จะมีสัตวแพทย์เนี่ยคอยควบคุมอยู่ตลอดเวลารวมทั้งผู้เลี้ยงเองก็ไม่เคยประมาทนะครับ มีความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความสบายใจแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดนกไม่มีแน่นอนนะครับยิ่งตอนนี้ ไม่มีเรื่องของ เชื้อในไก่นะครับแล้วก็ยังคงยืนยันว่าตรุษจีนปีนี้ราคาไก่ก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า เรามีการผลิตเพื่อการส่งออกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะบริโภคภายในประเทศ เพราะฉะนั้นครับทุกอย่างก็จะ ให้มีความพร้อมในการที่ผู้บริโภค ไม่ต้อง จ่ายราคาไก่เพิ่มนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงฝากเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์อย่างเช่นข้าวโพดน้ำมันปาล์มที่จะนำมาผสมอาหารซึ่งราคาเนี่ยแพงขึ้นนะครับ ปัจจุบัน เคยซื้ออยู่ที่330 บาทตอนนี้เนี่ยขึ้นมา60 บาทนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะขึ้นเยอะนะครับกากถั่วก็ราคาขึ้นนะครับเรียกว่าขึ้นทุกอย่าง
ค่ะ
เรื่องของข้าวโพดก็แพงขึ้นนะครับเพราะว่าเกษตรกรบอกว่าปุ๋ยที่เคยซื้ออยู่เนี่ย800 บาทปัจจุบันซื้ออยู่ 1,600 บาทนะครับน้ำมันก็ขึ้นนะครับขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเดี๋ยวไปฟังนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับดร.ชวีวรรณ คำภานะครับพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พวกเกษตรกรรายย่อยเขาอยู่ไม่ได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนการผลิตนะคะเพราะอย่างอาหารสัตว์เนี่ยเกษตรกรที่ซื้อมาเนี่ยมันขึ้นราคา มากๆแล้วก็พันธุ์สัตว์ก็ขึ้นราคามากๆเนี่ยเขาจะรับไม่ไหวอะค่ะเพราะว่า รายย่อยที่ผลิตเพื่อการขายภายในประเทศเนี่ยก็มากอยู่นะคะเรื่องไข้หวัดนกเนี่ยนะคะทางประเทศไทยเราเนี่ย ตลอดเวลาเนี่ยนะคะเราเฝ้าระวังของเราอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นหน้าหนาวหรือดูฝนหรือหน้าร้อนอะไรคือเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเรียกว่าไม่ให้พลาดได้อะค่ะ